Rashford has a shot! He's got lacking in talent. It's Rashford! Goal! Delivers. It's Rashford! Super! Has a goal!
สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาพบกับผมbomzaghi4นะฮะในคลิปนี้นะครับก็ทำตามคำเรียกร้องนะครับหลายคนเนี่ยอยากจะเห็นรีวิวมาคัสแรชฟอร์ดนะฮะที่เป็น Featured Player ตัวฟรีนะฮะในฐานะ brand ambassador ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมหมายเลข 10 ของสโมสรแห่งนี้นะฮะเดี๋ยวพามาดูนะครับผมว่าแรชฟอร์ดเวอร์ชันนี้นะฮะจะเก่งสักแค่ไหนนะครับผมแน่นอนครับทุกคนได้รับแรชฟอร์ดอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับผมเมื่อเราทำเลเวลตันเนี่ยจะมี overall สูงถึง 98 เลยทีเดียวนะฮะถือว่าสูงมากๆนะครับถ้าสูงกว่านี้ก็คงจะโกงเกินไปนะด้วยสถานะของแรชฟอร์ดแล้วก็ด้วยความสำเร็จของแรชฟอร์ดแค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับสำหรับ 98 นะครับจริงๆแล้วเขาสามารถยืนตำแหน่งอื่นได้ด้วยนอกจาก CF นะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวลองสลับนิดนึงนะปีกซ้ายเนี่ย 94 ปีกขวาก็ 94 เหมือนกันนะฮะ AMF 92 นะจากโปรไฟล์เขาสามารถยืนมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายหรือว่า LMF ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนโค้ชนิดนึงนะฮะถ้ายืนมิดฟิลด์ฝั่งซ้าย 95 ครับ จริงๆ ถามว่ายืนได้ไหมก็ยืนได้ครับแต่ว่าถ้าเป็น CF นะฮะน่าจะเหมาะสมกับเขามากที่สุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดค่าพลังนิดนึงนะครับความสามารถในการเล่นเกมรุกครับ 92 นะฮะ ball control 96 นะฮะ dribbling 94 แต่ว่า tight possession นะครับเลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำ 98 นะฮะน่าจะคึงมันทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ส่งสั้นส่งยาวอยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับ finishing 91 นะฮะแต่ว่าเวอร์ชั่นนี้ท่านผู้ชม speed 99 speed ต้น 99 ทั้ง 2 อย่างนะฮะนี่เป็นเวอร์ชั่นที่สุดยอดของแรชฟอร์ดนะฮะท่านผู้ชมแล้ว kicking power 96 ด้วยไม่เคยมีเวอร์ชั่นไหนยิงแรงขนาดนี้นะฮะท่านผู้ชมความอึด 95 ครับแล้วก็balance 86 นะฮะโอ้โหน่าเล่นทีเดียวครับท่านผู้ชมนี่ของฟรีนะ มาดู skill นิดนึงนะครับสำหรับแรชฟอร์ดก็เหมือนเดิมครับมี skill เพียงแค่ 6 skill นะครับมี skill Ronaldo chop หรือว่า cross over turn นะฮะ knuckle shot นะครับ dipping shot rabona ไขว้ขานะฮะแล้วก็gamesmanship เรียกฟาวล์รวมถึง fighting spirit นะครับเลือดนักสู้นะฮะ playing style ของเขาจะเป็น goal poacher นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมนี่คือนักเตะอีกคนหนึ่งนะฮะที่ใส่เสื้อหมายเลข 10 แล้วเราได้ฟรีกันทุกคนนะฮะในฐานะ brand ambassador ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะท่านผู้ชมหลายคนก็อยากเห็นนะฮะว่าเวอร์ชันนี้จะโหดสักแค่ไหนนะฮะจริงๆต้องบอกว่าภาพรวมนะฮะนักเตะที่เป็นของฟรีนะครับในฐานะ brand ambassador หมายเลข 10 ของแต่ละสโมสรเนี่ยที่ผ่านมาทุกคนเลยนะฮะโดยรวมเนี่ยเก่งกว่าทุกเวอร์ชันนะฮะท่านผู้ชมถ้าพูดถึง Featured Player ที่เคยมีมานะมาพูดถึงแรชฟอร์ดก็เหมือนกันครับท่านผู้ชมเราจะเห็นไปแล้วว่า ค่าพลังรวมเนี่ย 98 นะครับ ถือว่าสูงมากสูงที่สุดที่เคยมีมาของแรชฟอร์ดเลยนะฮะท่านผู้ชม คือบางเวอร์ชันเนี่ยอาจจะเป็น 90 ปลายๆนะฮะ 96 97 95 นะฮะ ก็มีปะปลายกันไปนะครับ ถ้าเป็น base player ก็ 92 นะครับ แต่ว่ายังไม่เคยมีแรชฟอร์ดเวอร์ชันไหนที่ตันถึง 98 ครับ อันนี้คือค่าพลังรวมตันที่ 98 นะครับ มันส่งผลกับความสามารถในหลาย ๆ ด้านนะฮะที่สูงสุดกว่าที่เคยมีมาทุกเวอร์ชันครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ speed ครับผมแรชฟอร์ดไม่เถียงครับผมเขามี speed เต็ม max 99 ครับทุกเวอร์ชันเลย ถึงแม้จะเป็น base player บอลทองอ่ะก็มี speed เต็ม max 99 เมื่อทำเลเวลตันนะ แต่ว่าความต่างอยู่ที่ speed ต้นหรือ acceleration ครับท่านผู้ชม คือบางเวอร์ชันเนี่ยก็จะมี speed ต้นอยู่ที่ 96 97 สูงสุดก็ 98 นะ แต่ว่าเวอร์ชันนี้ครับ speed ต้นก็ 99 อ่ะ speed 99 speed ต้น 99 เป็นอะไรที่เร็วมาก แล้วการสับขาของแรชฟอร์ดเนี่ยเป็นลักษณะของการวิ่งเร็วด้วยนะ ไม่เหมือนกับนักเตะ speed 99 บางคนนะฮะที่อาจจะมี speed 99 แต่ว่าจังหวะการสับขาเนี่ยมันอาจจะดูหน่วงๆนิดนึงนะครับทำให้ดูไม่รวดเร็วนะฮะแต่ว่าแรชฟอร์ดไม่ใช่ครับการสับขาของเขาเนี่ยว่องไวนะฮะท่านผู้ชมทำให้รวดเร็วนะครับรวมถึงการยิงด้วยครับผม Kicking Power เวอร์ชันนี้นะฮะยิงแรง 96 นะฮะท่านผู้ชมโอ้โหสะใจจริงๆครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ดูแต่ละจังหวะนะฮะ จะรวบรวมมาให้นะครับ ทั้งจังหวะที่ทำได้ดีแล้วก็จังหวะที่มีความผิดพลาดนะครับ นะฮะทำชิ่ง one two นะฮะอยู่แล้วครับ fake shot หนึ่งทีไม่ล้มใช่ไหมพลิกครับดูความพลิ้วฮะ tight possession ดีอยู่แล้วนะครับผมครองบอลด้วยความเร็วต่ำแบบนี้เนี่ยสุดยอดครับ แหมปั่นไม่เข้าครับไม่งั้นจะสวยงามครับ แล้ว speed ไม่ต้องพูดถึงครับท่านผู้ชมดูฮะ speed วิ่งแซงอยู่แล้วครับแบบนี้ แล้วความพลิ้วมีครับคึงได้คึงได้คึงไปเลยครับ แล้วลองปั่นโอ้โหชนคานแหมไม่งั้นจะเหนือมากครับ ดูฮะถ้าชิง one two แบบนี้ก็เสร็จท่านผู้ชมดูความรวดเร็วฮะดูความเร็วฮะเดลิกนี่เอามาอยู่อยู่แล้วครับ พลิกเข้าแล้วก็หันหน้าเข้าหาประตูแบบนี้นะฮะค่อยๆยิงเน้นๆครับท่านผู้ชมไม่เหลือครับ แหมเล่นแล้วง่ายมากอะเล่นง่ายมากนะฮะท่านผู้ชม โดยเฉพาะใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์นะฮะทำชิ่ง one two นะครับสลัดเนี่ยหลุดสบายครับดูฮะเดลิกสไลด์ไม่ทัน สุดยอดครับ ท่านผู้ชมจะเล่นแบบไหนก็ได้ครับผมเล่นเข้าทางมากครับแรชฟอร์ดผมเชื่อว่าน่าจะเข้ามือของใครหลายๆคนฮะ ถูกใจแฟนผีแน่นอนท่านผู้ชมออกมาแบบนี้นะฮะจริงๆก็ถูกใจแฟนหลายๆคนครับดูฮะดู speed แบบนี้หลุดมาแบบนี้ก็เสร็จอีกแล้วครับแม่แต่เสียดายผมบรรจงไปหน่อยฮะพยายามที่จะยิงให้มันหลากหลายนะถ้ายิงแบบเน้นๆก็อาจจะเข้าง่ายๆแต่ว่าพยายามยิงแบบจะตั้งใจยิงปั่นก้อยนะแต่ว่ามันไม่ออกปั่นก้อยดูฮะมันไปแปรซะงั้น มาดูจังหวะนี้ครับ เนี่ยหน้า 2 เป็นอะไรที่เข้าทางมากดูเดลิกโหลเหวอไปเลย นี่ crossover turn ครับโรนัลโด chop แหมไม่เข้าน่าเสียดาย เดี๋ยวดูภาพช้าครับ นี่เป็นอีก skill หนึ่งที่เป็น skill สวยๆนะครับผมของแรชฟอร์ดครับ นี่ crossover turn หรือว่าโรนัลโด chop ครับ แหมเป็นการสับหลอกแล้วก็ ยิงนะฮะแต่ว่าไม่เข้ามาดูจังหวะนี้ครับ dipping ฟรีคิก ยังเป็นลูกทีเด็ดของแรชฟอร์ดเช่นเคยครับถึงแม้ว่า ค่าพลังในการยิงลูกฟรีคิกจะไม่มากนะครับผมแต่จังหวะ ระยะแบบนี้เนี่ยเป็นระยะของ dipping ฟรีคิกเลยครับผม แรชฟอร์ดก็มี skill dipping shot นะฮะสามารถยิงฟรีคิกได้นะครับ ได้ทุกรูปแบบครับท่านผู้ชม มาดูจังหวะนี้ฮะ นี่พลิกครับคึงดูคึงครับพลิกแล้วหามุมโอ้โห spin หนีแล้วยังไงแม่ ข้ามคานยิงไม่ดีครับจังหวะสุดท้ายยิงไม่ดีแต่ว่าจังหวะคึงจังหวะรับบอลพักบอลดูฮะดูคึงดูล็อก บอลอยู่เท้ามากครับท่านผู้ชม
Register while
เวอร์ชั่นเก่าๆเนี่ยชิดซ้ายเลยนะฮะท่านผู้ชมจริงๆเวอร์ชันเก่าก็เก่งนะแต่ว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยมันเก่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่งไง มันก็เลยดูน่าเล่นมากขึ้นนะฮะดูจังหวะพักครับแบบนี้เป็นลูกหากิน dipping shot แหมมันมุดช้าไปหน่อยแต่ก็ติด dipping ไปปลายนะฮะท่านผู้ชม ยัดเข้าไปแล้วพลิกยิงแบบนี้เนี่ยเป็นลูกหากินของแรชฟอร์ดเลยนะ
character
ดูฮะ
switched on
เพราะว่าส่วนใหญ่จังหวะมันจะไปติด dipping shot นะครับ การยิงแบบไม่ติด speed แล้วยิงจากเท้าข้างที่ถนัดนะฮะพยายามหันข้างเข้าหาประตูแบบนี้นิดๆเนี่ยมันจะติด dipping นะครับ
On the back foot.
นี่พยายามที่จะไปเองครับไปเองไปเอง
Rashford.
ไปเองสลัดไปเองแหมคือพยายามที่จะไปให้สุดนะดูซิว่าจะไปได้แค่ไหนครับ ติดบล็อกแม็กควาย
Been lenient here.
อันนี้เจอแมนยูด้วยนะ
Get too many more chances.
ดูฮะ
Yeah, well, they were exposed and vulnerable, and he knew he had to do something.
โดนแม็ก ควายทำฟาวล์ครับ มาดูจังหวะนี้ครับแทงทะลุช่อง sprint หนีไม่ได้ครับคือผมก็พยายามหาจังหวะรวบรวมจังหวะที่ทำได้ดีแล้วก็รวมถึงจังหวะที่เขาผิดพลาดหรือว่าจังหวะที่เราฝืนไปเนี่ยเอามาให้ดูนะดูครับดูไปตื้อเสียบอลแล้ววิ่ง speed วิ่งแซงเลยครับไปแย่งบอลกลับมาได้แล้วจะไปเองครับจริงๆจะควรส่งนะฮะจริงๆควรเล่นเป็นบอลเป็นทีมนะฮะท่านผู้ชมแต่ว่าผมพยายามที่จะรีวิวความสามารถของแรชฟอร์ดนะครับบางครั้งบางคนอาจจะมองว่าผมเล่นเห็นแก่ตัวเกินไปหรือเปล่าฮะจริงๆผมพยายามที่จะเน้นความสามารถของแรชฟอร์ดก็เลยไม่ค่อยส่งเท่าไหร่นะฮะเพื่อจะได้เห็นความสามารถของแรชฟอร์ดได้อย่างเต็มรูปแบบครับ การรีวิวก็อยากให้เห็นความสามารถของนักเตะนะครับมากกว่าความสามารถของผมนะผมไม่ได้รีวิวความสามารถของผมนะ <laughs> รีวิวความสามารถของนักเตะมากกว่านะฮะพยายามมองในภาพรวมนะฮะท่านผู้ชม มองโฟกัสไปที่นักเตะของเราครับ สุดยอดครับท่านผู้ชมเวอร์ชันนี้ถูกใจจริงๆครับ ดูฮะโอ้โหนี่วิ่งนำทางเองเลยนะเขาเป็นสไตล์ goal poacher อยู่แล้วครับลักษณะแบบนี้ไม่ต้องพูดถึงฮะ อันนี้เราไม่ได้กดทำชิ่งวิ่ง 1-2 นะแต่ว่าอันนี้เขาวิ่งไปเองครับตามหน้าที่ตามสัญชาตญาณอยู่แล้วฮะ ความเร็วขนาดนี้นะครับยิงดีขนาดนี้นะฮะ สุดยอด วิ่งมันยิงมันครับท่านผู้ชมเล่นง่ายมากนะครับ
He picked his spot expertly.
แหม
Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out.
ใครที่เป็นเด็กผีแล้วก็ใครที่ทำ
Never mind one.
full team แมน ยูนะฮะน่าจะถูกใจสิ่งนี้นะครับผมใครมีแรดฟอร์ดเวอร์ชันเก่าๆถามว่าเวอร์ชันนี้ดีไหมดีครับ
Three of them against clear conclusion. To win it back.
<laughs> ผมว่าโดยรวมมันดีกว่าเวอร์ชันเก่าๆอยู่แล้วนะฮะท่านผู้ชมด้วยค่าพลังที่สูงกว่านะครับ มาพูดถึงเรื่อง skill ครับท่านผู้ชม จริงๆแรดฟอร์ดเนี่ยมี skill 6 skill นะแต่บางคนอาจจะไม่ทันสังเกตเพราะว่าความสามารถโดยรวมเขาดีไงคือความสามารถโดยรวมเขาเก่ง บางคนอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องของ skill นะครับ แล้วก็ skill ที่เป็นจุด
Well, I think you trying to claim offside, but it looks
ขายของแรดฟอร์ดก็คือ dipping shot นะ
wrong. Yeah,
ฮะ skill ยิง
it was off.
dipping shot skill เดียวเนี่ยก็ถือว่าเอาอยู่แล้วนะ บางคนบอกว่า dipping skill เดียวก็พอแล้วครับพี่ <laughs> ก็ใช่ครับ คือทั้ง 6 skill เนี่ยถือว่าเป็น skill ที่ใช้ประโยชน์ได้จริงนะฮะในการลงเล่นจริงๆนะครับผมของแรดฟอร์ดนะครับโดยเฉพาะ dipping shot นะฮะแล้วก็ช็อตนะครับผมลาโบน่านะฮะเราเห็นไปแล้วเนาะ skill ลาโบน่านะครับผมว่าเป็น skill ไขว้ขาจังหวะส่งบอลนะครับผมยิงนะฮะหรือว่าแม้กระทั่งจังหวะพักบอลรับบอลนะครับส่งแบบไม่มองนะครับมันก็เป็นสีสันเป็นอรรถรสนะฮะ gamesmanship ก็เป็น skill เรียกฟาวล์ จริงๆแล้วนะฮะถ้าแรดฟอร์ดเนี่ยมี skill เต็ม max ถึง 10 skill นะฮะจะเป็นอะไรที่โคตรโกงไง คือค่าพลัง 98 แล้ว ถ้าท่านผู้ชมอยากจะให้มี skill เต็ม max 10 skill เนี่ยมันเป็นอะไรที่ เป็นนักเตะระดับ top ของเกมไปเลยนะ ถ้าแบบนั้นเนี่ยเป็นตัวโกงโกงของเกมระดับเอ็มบัปเป้ไปเลยไง คือแบบนี้เนี่ยค่าพลังแบบนี้มันก็พอๆกับเอ็มบัปเป้แล้วนะท่านผู้ชม คือมันก็ใกล้ๆเคียงกับเอ็มบัปเป้แล้วนะ เอ็มบัปเป้เนี่ยตัน100ไง แต่ว่าสไตล์จะคล้ายๆกับแรดฟอร์ดนี่แหละ มีความเร็วนะครับ มีการยิงที่ดี มีความคล่องตัวสูงนะฮะท่านผู้ชม แต่ถ้าเกิดว่า แรดฟอร์ดมี skill เต็ม max 10 skill มันก็เทียบเท่าระดับเอ็มบัปเป้ไปแล้วไง แบบนี้ก็ดีแล้วท่านผู้ชมก็ถือว่าสมจริงแล้วนะ ไม่งั้นอาจจะดูโกงดูเวอร์ไปไง ดูจังหวะนี้ครับ นี่บังบัง บังแล้วคึงคึงหมุนนิดนึงครับพลิกพลิกแล้วหา speed ยิงนะครับ ก่อนยิงกด speed นิดนึงนะฮะ ทำให้บอลเนี่ยส่งพุ่งแรงนะครับ แหม ถ้าไม่กด speed ก็อาจจะมีโอกาสติด dipping shot นะฮะแต่จังหวะนี้เนี่ยจะเน้นยิงแรงๆไง ดูครับดูการคึงครับพลิกแล้วหามุมยิงครับมีช่องก็จ่องเลย เก่งขนาดนี้ก็ถือว่าโกงแล้วครับท่านผู้ชม คือถ้าเก่งมากไปกว่านี้เนี่ยมันจะดูเกินจริงไปไง นักเตะระดับแรดฟอร์ดก็น่าจะประมาณนี้นะฮะสมเหตุสมผลแล้วนะครับ ถ้าเกิดมากไปกว่านี้เนี่ยแหมมันอาจจะดูเวอร์ไปท่านผู้ชม สุดยอดครับ โอเคนะครับ น่าจะเห็นภาพกันชัดเจนมากขึ้นนะครับผมไม่ต้องบอกครับท่านผู้ชมไม่ต้องสืบเลยนะฮะว่าแรดฟอร์ดเวอร์ชันนี้เก่งกว่าทุกเวอร์ชันที่เคยมีมาไม่ว่าจะมุมไหนนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Can he capitalise? It's come, has a pop!
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบน เพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ